ก็ สวัสดีครับ ผมโอจากช่อง CKwant นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตการอยากทำฟาร์มไส้เดือน ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ในหัวข้อเรื่อง ได้ทำการซื้อไส้เดือน AF มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ จากการที่ได้ไปที่ซื้อตรงหน้าฟาร์มเลยนะครับ ก็ได้เห็นวิธีการเลี้ยง ขั้นตอนต่างๆมากมายนะครับ เดี๋ยวจะ มาเล่าให้ฟังนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่ฟาร์มเขาบอกว่าเราจะต้องฝึกทำ bedding ให้เป็นก่อนนะครับ ฝึกทำ bedding นี่คือพื้นฐานของ การเลี้ยงเลยเขาบอกงี้ครับ โอเค เดี๋ยวพอเราตอนนี้เราได้ไส้เดือนมาแล้วเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูครับแต่ตอนนี้ ที่ซื้อมานะครับ มันยังเป็นแบบว่า ยังแฉะอยู่ครับ เรายังไม่สามารถคัดแยกได้หรือคัดแยกได้ยากนะครับ ประมาณนี้จากที่ผมดูนะ แล้วก็ ที่ไปมานะครับ ก็จะมีการเลี้ยงหลายรูปแบบมาก เหมือนเขาเป็นแบบศูนย์การเรียนรู้นะครับ มีการเลี้ยงแบบว่า เป็นแบบกระมังก็มี แล้วก็มีแบบคอนโด คอนโดนี้ผมถูกใจมากเลย คือการใช้พื้นที่น้อย เราทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด มันเหมาะกับ ที่บ้านที่ฟาร์มผมมากเลย เพราะว่า มันมีพื้นที่น้อย แล้วเราอยากเลี้ยงได้เยอะๆ ผมไปเจอมา ก็อันนี้เราจะเอามาเลียนแบบแน่นอนครับ แล้วก็ วิธี เราก็ต้องทำเครื่องร่อน เครื่องร่อนเนี่ยผมเห็นมาแล้ว ก็จะมี2แบบก็คือแบบกระมัง แล้วก็แบบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ เขาก็บอกว่าแล้วแต่การใช้งานไม่เหมือนกัน ประมาณนี้ แล้วก็ เทคนิคในการแช่ bedding นี่ก็สำคัญ เขาบอกว่าให้แช่ 3-7 วัน แล้วก็เอาอันใหญ่ๆออกเลย ไม่ต้องเอา มาปนถึงจะมาปนมันก็ต้องไปยากอีกในการคัดแยกในอนาคตอีกประมาณนี้ ที่เขาบอกว่า ให้เอาออกเลยเพราะว่า ไส้เดือนไม่มีฟัน พอไม่มีฟันปุ๊บกว่ามันจะกินได้มันต้อง ชื้นมากๆ หรือว่ามันยุ่ยมากๆจนสามารถกินขี้วัวที่แห้ง ก้อนใหญ่ๆได้ ถ้าไม่อยากเสียเวลาหรือว่าตอนร่อนไม่อยากเสียเวลาก็ให้คัดแยกออกตั้งแต่เนิ่นๆ มันจะได้ง่ายแล้วก็จะได้เลี้ยงง่าย เราจะได้เห็นขี้วัว เร็วขึ้น อะไรประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้อาจจะสรุปหรือเรียงลำดับเหตุการณ์ไม่ถูกต้องนะครับ คือตอนนี้พยายามนึกภาพแล้วก็พยายามบรรยายเล่าในสิ่งที่ไปเจอมานะครับ โอเค จากคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ไอ้เรื่องคำแนะนำนะครับ เดี๋ยวจะต้องจดไว้คำแนะนำก่อนที่จะเลี้ยงว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ระหว่างเลี้ยงเตรียมอะไรบ้าง เทคนิคในการทำ mating มีอะไรบ้างที่ไปเจอมานะครับ แล้วก็ ตอนเก็บเกี่ยวทำยังไงบ้าง ประมาณนี้ที่พอจะ ตีเป็นหัวข้อหัวข้อได้ แล้วเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัดคลิปดีๆ อธิบายดีๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบช่อง นี้หรือว่านึกถึงไส้เดือนหรืออยากเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ก็อย่าลืม นึกถึงช่อง CKwant มากนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่สำเร็จก็ตามนะครับผมครับ